พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระราชกรณียกิจมากมายนั้นก็เกิดมาจากการที่ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรของพระองค์ด้วยทรงห่วงใยอาณาประชาราษฎร์ในทุกถิ่นที่บนผืนแผ่นดินไทย
ต่อไปจะดีขึ้นเพราะว่าถ้าปลูกป่าให้ดีนะ ก็จะมีความชื้นแล้วก็ต้นไม้ขึ้นมันจะมีผึ้งมากขึ้น
เส้นทางที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินนั้นไม่ได้มีถนนลาดยางสะดวกสบายเหมือนในปัจจุบันบางหมู่บ้านอยู่กลางป่ากลางเขาพระองค์ก็ต้องพระราชดำเนินไปตามเส้นทางที่ทุรกันดารด้วยพระองค์เองอย่างไม่ย่อท้อเพียงเพื่อพบราษฎรผู้อยู่ห่างไกลของพระองค์
น้ำที่ลงมาตะกี้ ก็ยังไม่ได้จำเป็นที่จะเปิด เพราะว่าน้ำยังมีพอสมควร ถ้ามีน้ำน้อยมากก็เติมจากข้างนอก เมื่อมีน้ำ ในห้วยตะแปดแล้ว มาที่นี่ทำบ่อเล็กกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมาะสมเพราะเหตุใดถ้าทำมากกว่าถ้าทำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันระเหยไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันระเหย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้า ห้าไร่ มัน มันไร่กว่าเกือบสองไร่ ไอ้สองไร่เนี่ย น้ำมันระเหย น้ำระเหยโดยใช้ประโยชน์ใช้ประโยชน์ไม่ได้ อันนี้ที่เขาถึงบอกว่า ถ้าถือเอาน้ำจากของ ของหลวงอ่ะ มามาใส่ ของส่วนรวม มาใส่ที่นี่ แล้วก็ทำเล็กกว่า เลี้ยงพื้นที่ห้าไร่นี้ได้ครบ เราก็ได้กำไรมากกว่า